แหลกอะ
สวัสดีครับ
แหลกอะ
คุณจะคิดครับขณะนี
ครับ
ครับ
้คุณเม้งก็กำลังเอาเรือดำน้ำลงไปในทะเล
ลงในกระทะเลยไหมล่ะ
และกำลังขึ้น
<laughs> ลงไปในกระทะ ตอนนี้คุณเม้งกำลังเอาเรือดำน้ำลงไปในกระทะครับ
เพื่อที่จะทำเมนู เรือดำน้ำทอดครับผม
ทอดกระเทียมด้วยเย
โอ้ไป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 ้
เว
ดูมากไปไหมเนี่ย
ดูการ์ตูนมากไปเปล่า
เย้
สิ่งที่ อะไรวะใครเป็นเชฟวะเนี่ย
เฮ้ยมันบอกว่าถ้าเกิดเรือดำน้ำมันลงมาลึกๆนี่มันจะระเบิดเหรอ
ใช่ใช่ใช่
แรงดันเปล่า
ชิบหายแล้ว
คือเอาง่ายๆก็คือแรงดันเรือมันรับไม่ไหวอ่ะ
อ้าว ขับรถอย่างนี้ที่แบบนี้ ตายตาย
โอ้โหแล้วเกิดมันเป็นเรือดำน้ำทำไมเนี่ย ตายแล้ว
ต้องพูดว่ายิ่งลึกอ่ะแรงดันน้ำมันยิ่งสูงอ่ะ
อ๋อก็เข้าใจแหละ
และ และข้างในอากาศอ่ะแรงดันอากาศมันต่ำกว่า
โอ้โห ร้อน
มันก็เลยยุบ
อ่ะฮะโอ้ยน็อตอยู่บนหัวตูนี่หว่า
อ๋อ
นี่ไงเนี่ย
เอ้าเหรอ
อ๋อโดนรถไฟชนอ๋อ
เราอยู่ข้างล่างนายจัดไป
กูรอดได้ไงเนี่ย
เฮ้ยสว่างอ่ะเราอยู่แถวไหนดีวะ
เออ
รันตื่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 น
โอ้ถ้าเกิดกดโดดเรือตรงนี้นี่ตายเลยนะเนี่ย
ตายดิรู้สึกว่ามันจะลึกมากๆเลยนะ
เรือไม่คงดีดแบบวู้
มันแลดูนะเฮ้ยเสียงเพลงมันเปลี่ยนอ่ะมันน่ากลัวมันภาพมันเปลี่ยนเป็นขาวดำด้วย เนี่ยคุณดูดิฮะ
ครับ
ผมว่าผมไม่ลงลึกกว่านี้ด้วย เดี๋ยวผมได้เกิมโก้คันแน่ๆ <laughs> ยังไม่อยากโดนบีบอะไรนะเรียกเราไป
ทุกคนเป็นไงบ้างครับ
run เราไปไหนต่อเดียเฮ้ยเราตามโขดหินนั้นไปเรื่อยๆกันไหม
โขดหินมันล็อกกำแพงไปเรื่อยๆเหรอ
อ้อม
ใช่แล้ว เดี๋ยวพาท่านผู้ชมมาดูหอยสัง
ก็ได้
<coughs> ไม่อยากลงลึกอ่ะแต่ก็อยากลงอ่ะ เข้าใจใช่ไหม
ใช่ไหมอยากลงมากเลย
ทุกคนครับ
เนี่ยต้องมาเล่น
ลงไม่ได้
first person เนี่ยโอ้โหสุดยอดยังกับอยู่บนอวกาศ
เรามาถึงแล้ว
โคตรเจ๋ง ไปรับเกมของน้อยดิ มีเรือปะ
ไม่มี งั้นเอารถลงเลยนะ
เดี๋ยวนะ
เออเดี๋ยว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 
รถมันจะลงมาได้ยังไง
อ้าวรถดำน้ำ
เขามีแต่เรือนะ
มีแต่เรือ
อ้าวไม่ได้อ่ะ
สุดยอด
เม้งหรือว่า
ตายแล้ว
crushing depth ที่ว่านี่หมายถึงว่าจุดไอ้นี่หรือเปล่าวะ
จุดอะไรวะ
พังพัง
ที่ว่าต่ำสุดของไอ้น่ะ
เฮ้ยตอนนี้ของกูมันไอเนี่ย critical ละวิกฤตละวิกฤตละ
จะหายหนักแล้วใช่ไหม
ควันออกแล้วควันออกแล้วเฮ้ยจะระเบิดแล้ว
เดี๋ยวคนตายแน่
critical แล้ว เฮ้ยคือคลัชเนี่ยนะน็อตระเบิดแน่ๆเลยกูว่า
อ่ะ ใช่
เมื่อกี้คือแบบมันบอกว่า critical แล้วอ่ะมันอยู่จุดวิกฤตเลยเว้ยตายห่าแล้วแล้วเกมได้ไหมลงมาได้ไหม
จมน้ำเรียบร้อย
อ้าว
เฮ้ยเม้งตรงนั้นมีอุโมงค์
ไหนวะเห็นแล้ว
นั่นน่ะ
ไอ้ที่อยู่ข้างหน้าเราปะนั่นแหละ
เออ
ไปดิ
ไอ้อยู่ไหนเราว่าอยู่กลางทะเล
อยู่ใต้น้ำกัน
อยู่ใต้น้ำกันแล้ว
อยู่ใต้น้ำกัน
เราจะเอาไงเกมน้อยดีวะ
นั่นสิ
ไม่มีเรือดำน้ำ
เปลี่ยนโหมดเป็น third person ยังไงนะ
เฮ้ยลองลงไปดิ
เอ้ย first person
ลง
ระเบิดก็ระเบิดอะปะ
โอ้ย ต้องไม่เป็นไรเกมน้อยเดี๋ยวกูจะตามมึงไปแล้ว
เดี๋ยวจะระเบิดละอีกนิดนึง
เอ้ยโหมดเป็น first person ทำไงวะเดี๋ยว
กด V กด V
V กด V
อ๋อ
โอ้นี่
หลายๆครั้ง
ไม่มีอะไรนี่หว่าแค่
กูไม่ได้เล่นนานขนาดเมากาวขนาดนี้เลยนะเอารถกูระเบิดเรียบร้อยแล้วลาก่อน
โถเอ้ย บาย
อ่ะบาย
เฮ้ยเดี๋ยวนะอยากดูใต้น้ำมัน
<laughs> ฮะ
มีอะไรไหม
ไอ้
อู้
โมไซค์ใครอ่ะขโมย
ทำไมรู้สึกเหมือนโล่งโจ้งของเราแน่นอน
เจอขโมยไซค์
กูว่าของไอ้เม้งแน่นอนอ่ะ
ใช่เกมน้อยขี้ขโมยไม่ไหวเลย
แล้ว โอ้โห
นั่นไง
ไม่เป็นไรจริง
เกิดเหตุการณ์นี่ไม่เป็นไรนี่ร้องขนาดนั้นนี่ถ้าเกิดเป็นนี่ ไม่ร้องแหกปาก
โอ้โหขับอย่างนี้รอดมาได้
ตาย
กูว่าถ้าเกิดเป็นนะเม้งมันคงไม่ร้องอ่ะมันตายแล้ว
ไง
อ๋อ
กูอยู่มันรับเกมน้อยเนี่ย
เอ้ามันรับกันได้เหรอ
เราทำโมไซค์นายจมน้ำไปแล้วอ่ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไม่เสียตังค์เกมเสีย ไม่ซีเรียส
บุกแม่งเลย
เก็บตังค์ที่เกมหมูน้อยครับ พูดเลย
<laughs>
เฮ้ยตรงนี้มีซากด้วยว่ะ
บุกพี่น็อตบุก
ไม่ใช่นี่หว่านึกว่าซาก
ฮะ ไปเลย
ไปเลยมีปืนไหมเนี่ยไม่มีเหรอกากว่ะ
เจ้าไปได้เรือดำน้ำไหมเนี่ย
ไม่มีโอ้มีก็เฮียเลยครับ
เกมได้เรือดำน้ำยัง
เฮ้ยเติร์ดร้อย
ได้แล้วได้แล้ว
3 คันแล้วเหรอ
สามแล้วสามแล้ว
ปะลงมาลง สุดยอด
ตึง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 
โผล่พ้นน้ำ
เออ
วอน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 
เออ เออ เออกูเห็นมึงแล้วมั้ง นั่นไงเห็นแล้ว
ฮะลงใต้น้ำกันดีกว่า อยากระเบิดอะ กด first person แล้วกันนะ นะจ๊ะคนดูนะกด first person นะเวียนหัวนิดหน่อยแต่ว่าเพื่ออรรถรสที่ดีนะครับเพื่อรสชาติที่อร่อย ใช่ไหมครับคุณชาคริต
เรืออัดไมค์
ไม่ เจ้ามันพิธีกร
ตดอัดไมค์
โทษพี่ ผมไม่ได้ตั้งใจ
รอด้วย
มันแรงเออกดผิด
ตอนนี้ผมก็อยู่กับ
มันบังคับเหมือนไอ้เนี่ยฮอเกมน้อยคือใช้
เครื่องบิน
numpad ควบคุมขึ้นลง เออเออ
อุ๊ย ตกใจฮะเสียงจะชนกันทำไมระเบิด
โอ้
เรือดำน้ำยิ่งบอบบางๆอยู่นี่แหลกเลยนะ
เออ
เรือดำน้ำชนกันนี่แหลกเลย frame rate ตก
การคิดครับของทาง
อะไรพัง
ก็อยู่ด้วยกันเนี่ย
นี่ทางนี้เว้ย
หลงก็หลงด้วยกัน
อยากลองระเบิดดูอะ
นี่เรา มานั่งเก็บสาหร่ายกันไหมเนี่ย
อยากรู้ถ้าเกิดระเบิดเป็นไงอะ
ไหนลงจริงเหรอคุณจะคิด
ดิโหแม่งลงลึกมากโคตรน่ากลัว พูดเลย
วะมองเงี้ยไม่เห็นเลย
กูตอนนี้กูยังคิดอยู่เลยนี่กูเรือดำน้ำกูเอ้า
เนี่ย
โอ๊ย
สังเกตดิยิ่งลงยิ่งเทายิ่งลงลึกอาจจะยิ่งเทา
ใครชนวะ
ใช่
มันแล้วภาพมันจะสั่นๆนะลองดู
มันมี Easter egg กับแนวเสาอะไรแบบเอ๊ะ
แบบว่าทีเล็กอยู่ใต้น้ำอะไรเงี้ยวิ่งมาคาบเรือโอ้ยชน
ก็อ้าวใครชนกูนักหนาเนี่ย
ไปไปไป ไปอย่าชนโอ้ย
เฮ้ยนี่มันเหวนี่ว่าเหวใต้ทะเล
กลับเรือยาก กลับเรือโคตรยาก
แต่วะโอ๊ยชน
เฮ้ยไม่มีใครอยู่กับกูเลยเหรอ
อยู่ไปแล้วไปหาแล้ว
ไหนอะผมหาพี่น้องไม่เจอ
ไหน เฮ้ยเหว นี่มันเลวีน
กูเจอ กูเจอเหวใต้น้ำเนี่ย
เลวีนลง อยากรู้อยากเห็น ใช่ไหมฮะ
อ้าว เราไม่หาทุกคน
นี่ถ้าเกิด
ยอดไปเลย
ความรู้สึกเหมือนนั่งเล่นเดฟ ว่าไหม
โนบูชิต
นายลงลึกเหรอโอ้
อุ้ยน่ากลัวว่ะใต้นี้
ลงลึกยาวมาเลยกับน้อย
น่ากลัวน่ากลัวจัง
มองไม่เห็นเลย
เปิดไฟยังไง
ปิดไฟ
กด G อ่ะ
เฮ้ยแต่ปิดก็มองเห็นเหมือนกันนะ
เห็นอะไรวะ เฮ้ยเห็นอ่ะเออเห็นอะไรวะเออทำไมมันเห็นอ่ะ
ปิดมันเห็นชัดกว่าไงไม่รู้อ่ะ
ผมไม่กดจิ
เฮ้ย approaching depth แล้ว ไม่ได้แล้วขึ้นก่อน
ลองสำรวจลงนี้ไปเรื่อยๆดิเผื่อจะมีอะไรน่าสนใจ
เดี๋ยวรอก่อนรอคนอื่นก่อน
รอเกม อุ้ยแต่อยากลงต่อจังเลยอ่ะ
เดี๋ยวอ๋อเดี๋ยว
อ้าว
ครบกันแล้วด้วย
ขึ้นก่อน
โอ้ยเดฟ เละนึกถึงไอ้เกมที่ว่ามันล่าฉลามอะที่ว่ามันเป็นคนสี่คนล่าฉลาม
ไฟเนี่ยลงเลย
จะระเบิดเลยเหรอ
เปิดไฟ ระเบิดเลย
โอ้มันแดงแก่เงี้ย
ไประเบิดดีกว่า อยากรู้ว่าข้างล่างมีอะไร
ฟันเนื้อเสาหก
น่ากลัว
โอ๊ยเอ้า
ระเบิดหนึ่งระเบิดสอง
ระเบิดสอง
โอ้ยตายแล้วจ้า
ง่ายๆอย่างนี้เลยเลย
โอ้ เรียบร้อยกูเกิดไหนวะเนี่ยอุ้ย
สวัสดีครับ
ทำไมการแต่งตัวของคุณมันเริ่มอุบาทขึ้นทุกคลิปทุก
ครับสวัสดีครับ
ถามว่าแพงไหมพูดเอ้ย
คลิปเลยวะ
ขับรถ
เฮ้ยเฮ้ยเกมน้อยเกมน้อยดูกูแต่งตัว
อ้อไม่ดู
แต่งตัวเริ่มอุบาทขึ้นทุกวันเลย
มันมีการต่อยเกิดขึ้นฮะ
ตัวเหี้ยอะไรเนี่ย
อุ๊ย
โอ้
เดี๋ยวนะ
ตัวอะไร
อ๋อรถพัง เดี๋ยวโทรหาอินซูเลนแป๊บประกันภัย
กลัว
กูเรียกรถไม่ได้อะมันบอกตำแหน่งนี้ไม่อนุญาตให้เรียก
ประกันทั้งคนประกันทั้งชีวิต สุดยอด
<laughs> กูจมน้ำกูจมเรือ
กูจมน้ำนี่มึงขุดซากกูขึ้นมารักษาได้ไงวะเนี่ยกูมีร่างโคลนแน่เลยเฮ้ย
กูไม่เกี่ยวกูไปละ
อะไรล่ะผู้สมรู้ร่วมคิด ด้วย
Morse Mutual Insurance, how can we help you?
โอชาร์จ ครับผมเกมจ่ายผมไม่ เกี่ยวไป
I think we can handle that.
โอ้ยปิดเพลงเดี๋ยวลิขสิทธิ์ เดี๋ยวช่องนี้ไม่ได้ทำต่อนะครับเดี๋ยวต้องปิดช่อง
เดี๋ยวเอารถคลาสสิกก่อน
เนื่องจากโดนลิขสิทธิ์นี่มันมี
โอ้โคตรคลาสสิก
วิธีเอาอีกวิธีนึง นี่
เฮ้ย
เอาไปนี่เขาทำไมเรา นี่น็อตดู วิธีขโมยรถแบบโปรเว้ย
ฮะ
ดูนะ ฝั่งคนขับอยู่ไหนวะ
เออ ซ้ายห้องซ้าย
มันไม่ชิน <laughs> อ้าวแล้วเข้าห้องขวาอีกเข้าผิดทางโทษ เสียใจ ไปน็อต เราไปกันเถอะ เราจะไปสู่วันพรุ่งนี้กัน ถึงตอนนี้ไม่ยังคิดไม่ออกเลยว่าจะไปทำอะไรดี
GTA ก็เป็นอย่างเงี้ยนะครับ
เฮ้ยไปกับขับทำภารกิจให้ดูสักรอบ
ไปเกมน้อยมาตาม
ไป อุ๊ย
โอ๊ะ
เหินเหินเหิน
<laughs> เฮ้ยเกมน้อยอย่าตามกูมาเลย <laughs> เฮ้ยเดี๋ยว
เออ อะไร
อันนี้มัน
เอ้ยนี่มันแซนคิงนี่หว่าเดี๋ยวควักปืนแป๊บ ขับเลยขับเลยไปเลยไปเลยเดี๋ยวยิงให้ ขี้ โดนปะวะเอ้ยโดนตาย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 ได้
โอ้ ตาย
ไป คันนี้แหละ
ทำงานกันเป็นทีมอาชีพหายแล้วนั่งได้แค่2คน
ต่อแถวกันขึ้นเลย เฮ้ยไม่เป็นไรไปก่อนเลยไปก่อนเลย ไปก่อนโอ้ยจะโอ้ยใจเย็น ใจเย็นนะใจเย็นนะทุกคนค่อยๆนะ เราไม่ว่าเอ้า ไป
ขับมึงขับเหรอ
นี่กูมีกุญแจล้นแต่เมื่อไหร่ <laughs> ตอนแรก
ไม่มึงเสียบคาไว้
ไม่ตอนแรกจำได้ว่าจำสายไม่ใช่เหรอยังเห็นน็อตจำสายอยู่เลย นี่กูมีกุญแจเลยเนี่ย
อยู่ๆแม่งกริกกูน
ผมนี่งงเลยฮะ จริงๆถ้าเกิดจำสายตรงนี่มันถ้าเกิดเราจะดับเครื่องนี่ต้องดึงปลั๊กออกใช่ไหมไปดึงปลั๊กดึงสายออกพูดเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าเลย
ไม่รู้เหมือนกันแต่จำสายกูเห็นเขาเอาสาย2สายมาตีกันในเครื่องมันก็ติดเองนะ
จำสายนี่โจสายใช่ไหม
หรอ
โอ้โห
เดี๋ยว
อ่ะจะ
ระเบิดได้ไงวะ
แต่รถกู เดี๋ยวไม่ใช่รถกู
เดี๋ยวระเบิดได้ไงนะ
อยู่ว่าสะดุดก้อนหินแล้วก็ตาย
เฮ้ยเม้ง
ฮะ
รู้ไหมเราลืมอะไร
ลืมอะไร
วีด
เออวะ แต่ว่าในนี้มันส่งไม่ได้อะ
เฮ้ยเดี๋ยวปิดประตูบ้านแป๊บนึงนะ
มันไม่ใช่พับลิก เอาภารกิจอะไร มันจะมีเจลเบรกขโมยของเงินในตู้
เฮ้ยเดี๋ยว ไม่ถึง
มาแล้วทุกคน
เซฟ แล้วก็
โจเบรกก็ได้มั้ง
Police of War เดี๋ยวไม่ใช่
อ๋อกระตุก
เอานี่แล้วกันตู้เซฟง่ายดี ไปเราใจสุด
ถ้างั้นเอามอไซค์ไหม
ไหน
เนี่ยจะเอามอ
โอ๊ย
มอไซค์เร็วกว่า
ไซค์ไปเนี่ย
เกือบโดนรถไฟชน
ใช่เอามอไซค์ไปดิ เราจะเอามอไซค์ไปกัน
ขึ้นไปด้วย
กูเห็นคนตายนะ
ขึ้นรถไฟ
ไหนวะ เหมือนได้ยินคนแบบร้องโอดครวญด้วยความแบบว่า
เต็มรอย
ขึ้นรถไฟ
จะตาย
ไปโคราช
ตดดังปาด
ไปโคราชแล้วเดี๋ยวมา
ตดดังปาดถึงแถวนี้แหละเดี๋ยวก็มา ลัฟฟิน
เฮ้ยผมอยู่บนรถไฟ
โอ้เราต้องขับย้อนไปตรงนู้นเลยนี่หว่า
แล้วลัฟเฟิลแต่เรียกลัฟฟินมันง่าย easy เอ้านั่นเรียกรถมาแล้วเหรอ
ใช่
ดี
<laughs>
เสียงแต่นี่มันเร้าใจจริงๆเลย
ไปรับเกมน้อยก่อนไหม
ไปรับเกมไปรับเกมก่อน ไป รถระเบิดทีนี่เดินเท้าเลยฮะ
ผมนั่งรถไฟอยู่อ่ะจะไปราชบุรี หรือมา
แมนแมน
โคราชไหมล่ะ
อ้าวตกโคราชเหรอ
ไปไหนก็ได้
รถไฟจะไปโคราชตกจากป้าถึงราชบุรีครับพี่น้องครับ
อ่า
ฮัลโหล
ก็ไปราชบุรีไง
อุ้ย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 
ตามมาให้ทัน
ไอชิบหายแล้วนั่นอะไรวะน่ะ
รถกระจอกบอก
โอ้พูดเลยกระจอกมากรถไฟน่ะ
มันเราเซียนใช่ไหม เซียนแต่เมื่อกี้แล้ว
พูดเลยเรื่องตามรถไฟเนี่ยกูเซียนมาก
อ้าวตำรวจจับ แค่ขึ้นรถไฟเนี่ยนะ
ข้อหา อ้าวก็ขึ้นไม่จ่ายตังค์ไงก็โดนจับ
<laughs> ไปแล้วเจ้าน้อยกูไปแล้วนำมันแล้วม
ไปแล้วไปไหนไม่รู้
หายไปเลยตอนนี้
มาขึ้นรถเร็ว
เอ๊ะเป็นหนังบูหนังบู
เฮ้ยเฉินหลงคุณนึกถึงเฉินหลงอ่ะ
นี่หนังบู หนังบูบูรถไฟ
อะไรวะ อ๋อไอ้นั่นน่ะนะ นึกออกจำได้
ไอฉากวิ่งบนรถไฟอย่างเงี้ยต่อสู้กันอ่ะเฉินหลงเลย
มาเกมเราจะไปขโมยเงินกัน
ผมว่าปล้นรถไฟแล้วน่ะ
มาเร็ว
ขโมยเงินจากคนที่เขาไปขโมยมาอีกทีหนึ่ง
โอ้โหนี่กูนี่โคตร
เรียกได้ว่าเป็นคนดีฮะ
โอ๊ยโอ๊ยเฮ้ยลองยิงคนดิเป็นไรปะ
น่าตายแล้ว
เอาตายเลยเหรอ แล้วรถไฟหยุดปะ
กำลังรออยู่อ่ะ
ไม่หยุด
เออชะลออ่ะ
ใช่เหรอ
อ่ามันชะลออยู่
ชะลอแต่ไม่หยุดอะกูจำได้
มันเริ่มชะลอไปเรื่อยๆแล้วอะแต่มันลงเขาอะตอนเนี้ย ขโมยได้ไหม <laughs> ถ้า
โอ้โห
ให้พูดตามหลักความเป็นจริงนะรถไฟอะมันไม่หยุดอยู่แล้วเพราะว่ามันเคลื่อนที่ด้วยที่แบบ มันไม่ใช่คันเร่งเว้ยมันหยุดเหรอมันหยุดจริงด้วยวะ
เนี่ยหยุด
ไม่หยุดจริงๆด้วยวะ
นี่ไง
เฮ้ยดี ดีงามดีงามพระราม 7
The fuck
เฮ้ยหยุดว่ะ
นี่ไงอ่ะ
อ้าวพวกกูปล้นรถไฟกันได้สุดยอด
ไปชิบหายแล้วนั่นน้ำ
หยุดรถไฟรถไฟเป็นของผมของผมคนเดียวอ่ะ
เกือบลงน้ำแล้วกู
ขึ้นรถไฟไง
มันขึ้นไม่ได้ใช่ไหม
ขึ้นไม่ได้
มันไม่เหมือนภาคแซนเดรสภาคแซนเดรสมันขึ้นได้
ไม่มันเลยไม่หนุกเลย
เฮ้ยแต่มันหยุดจริงๆนะเฮ้ยหรือว่ามันถึงชานชาลาวะมันถึงชานชาลามันเลยหยุด
ไปละ
อุ๊ย ตกใจ ไหนวะเป็นไรไหม อ้าว
อ้า
รถไฟผี
ฮะ
เออไอเกม
มันวิ่งเหรอ
มันวิ่งต่อเอาถูกลากไปแล้วนะเกมเอา
ฮะ ชิบหาย
ไปเราไปทำภารกิจขโมยตังค์เราเถอะ นะ
โอ๊ย
ตั้ง26 นาทีแม่งไม่ต้องรีบ
เฮ้ยโอ้ยกูเห็นถังระเบิดแล้วอยากยิงอยากยิง
กูใกล้ๆถึงแล้วนะ
เอ้ยลืมว่ะน็อต ลืมเอาเกมเข้าคลับ
ลืมเลย
ก็ว่าทำไม Object Game ไม่ขึ้นโถเอ้ย
อ้าว
อ้อ
เสียใจ หมดแรง
พอดีว่าถนนมันวิ่งเร็วกว่านะ
ถนนวิ่งเร็วกว่าหมายความว่าไง
อ๋อก็ถนนมันวิ่งเร็วกว่ารถไง
อ๋อ
ไม่แก้คุณหน่อยเหรอ
อ๋อ
เออนั่นไงกูชนนี่
เคยได้ยินในนี่ป่ะจริงๆถนนมันวิ่งได้ด้วยเวย
เออ
มึงเคยเห็นว่าพวกทางรันเวย์
อ๋อ
เออรันเวย์ปะล่ะ
รันเอาเวเลยกูเนี่ย
เอาเวออกแมปไปเลย เอาเวฟอร์มคีย์บอร์ดครับไปแล้วลอยลม
ไอ้เหี้ย
ไม่อยู่แล้ว โอ้ยเราเข้าเมืองเลยปะเนี่ย
นี่มันเขาวงกตป่ะนี่ไม่ใช่ฮะ
เราเข้าเมืองเลยปะเนี่ย
เข้าเมือง
เข้าเมืองเลยเหรอไม่ได้ดูแมปอะแค่ว่าขับตามเส้นเหลืองๆมาเรื่อยๆอุ้ยตายแล้วไข่แตกแน่เออนั่นไงไม่ตายด้วยไปเราจะไปด้วยรถไฟฟ้าคันนี้กัน
เออ โอ้ชิบหาย
<laughs> เศร้า ล้อสีฟ้า
เรียกรถไฟฟ้ามาได้เหรอ
ฮะ ก็รถไฟฟ้ารถที่ขับเคลื่อนด้วยไฟฟ้า ไอโคนะ
อ่า
แมนโคตรแรง
คอย
โคคอยคอยโทษ คอยใครวะ
คอยคิง
รอแล้วรอนานยังไง
โอ้อีกหน่อยเนี่ยอีกนิดเดียวแหละจะถึงแล้วจะเสร็จแล้ว อีกหน่อยก็ได้แล้ว
เอานี่น็อตถึงแล้วเหรอ
รออีกหน่อยก็ได้แล้ว
อันนี้น็อตถึงแล้วเหรอเนี่ย
ถึงก่อนมึงอีก
พวกกูนี่อู้งานใช่ไหม
นานมาก ใช่
ขอโทษครับผมจะตั้งใจเรียน ศึกษาการเป็นโจรที่ดีสืบไป โอเย
เพื่อ
ดิฟอย่างนี้อย่าเรียกดิฟเลย ถ้าใครเขาวงคบ
เม้งระวัง
ระวังอะไร เออ ใจเย็นๆนะใจเย็นๆนะ ขนาดนักดับเพลิงยังวิ่งหนีไฟยังคิดดู สวัสดีโยม
ระวัง
สบายดีไหมสบายดีไหม แล้วไปเอาไอ้นั่นมายัง ทำไมระเบิดมันอยู่แถวเนี้ยอุ้ยอุ้ยนั่นไงนั่น
ฮ่าแล้ว ได้อวอร์ดเลยฮะ
I hate you
วิ่งเก็บตังค์
I hate you I hate you so much หันลาก หาลาก เป็นคณิตศาสตร์อย่างหนึ่ง นี่ เฮ้ยน็อตใครเขาใช้ปืนกันคนจริงอะนะ คนจริงอะนะเขาจะต้องแบบว่าโอ้เยอะโอ้
เออ
<laughs> เยอะขนาดนี้อย่าเรียกเยอะเลย
คนจริงเขาอะนะเออ
นี่คนจริงเขาต้องก้มกราบ
ไอ
ก้มกราบเลยครับพนมมือขอลา ตำรวจอย่ายุ่งครับนักเลงจะต่อยกัน เอา NPC ไปชนนักดับเพลิงทำไมเล่า โหนิสัยไม่ดีเลยอะ ตายเหอะ เรามาแล้ว
มันเสาไฟฟ้าที่อะไร
หมดยังวะ โอ้หมดเลย
หมดแล้ว
เปิดดิ
เวง
นี่กูไม่ได้ทำอะไรเลยเนี่ยนอกจากเข้ามาตายเนี่ย
อันนี้อัดอยู่ปะเนี่ย
อัดอยู่ไม่ได้ใส่รองเท้าด้วย
สุดยอด
น็
เอาจ้าฮ่า
อตไม่ใส่รองเท้าเหรอ <laughs> ถังนี้ยิงแล้วจะระเบิดไหม โอ้ไม่น่าจะระเบิดนะ
ผมว่าตัวจีเจนี่แม่งแข็งแรงมากเลยนะโดดทีนึงโดด
เร็วดิเร็วเร็วเวลาเป็นเงินเป็นทองไปโดนยิงอะไรที่หน้ามาหน้าเลือดไหลเลยนะ
คือตรงนี้มันไม่มีใครเฝ้าหรอวะผมเข้ามาถล่มถังแก๊สถังอะไรเต็มไปหมดเลยนะ
เลือดไหลได้น่ากลัว เฮ้ยได้แล้ว เอ๊ะอย่าบอกนะว่าโอ้กูจะออกได้ไหมเนี่ยตายแล้ว
เฮ้ยไปพัง self drop เอง
ไม่ได้ อ้าวไปส่งเงิน ส่งมอบเงินตรา เราก็จะยิ้มเฮ้ยน็อตยิงเป้า อุ๊ย
โอ้เอา
อุ๊ยอีกแล้ว น็อต
ไม่กูไม่ตั้งใจ
โอ้โหมาเกิดสนามม้า
อ๋อ
น่าจะมีม้าให้ขับ
สนามม้า ไอ้เหี้ยอะไรครับ
น่าจะมีม้าให้ขับบ้างอะไร
เกือบเลยเมื่อกี้นะกูเกิดทำประตูรถมึงหลุดแล้ว
ทำไมมึงทำเงี้ยนิสัยไม่ดีนะเฮ้ยเดี๋ยวนะอันนี้มันฝั่งตรงข้ามเลยนี่ ศัตรูนี่หว่า มันทำอะไรตรงนี้ถีบหลังแอนผู้หญิงก็ไม่เว้น หลับพูดเลย
เม้งมาเร็ว
เดี๋ยวยางแตกใจเย็น เฮ้ยแต่มี bulletproof นี่มันจะแตกไหมก็แตกอยู่ดี
ต่อยใครอ่ะ
ไม่มีอะไรซ้อมเฉย
<laughs> มึงโกรธกูก็บอก
ไม่โกรธไม่โกรธเราไม่โกรธไม่โกรธมึงเลยไม่โกรธเลยจริงๆไม่โกรธ ไม่โกรธเลย
เออ
ไม่โกรธเลยจริงๆ <laughs> อ้าวไม่ขับเหรอ
แม่ง ขี้เกียจ
เฮ้ยแต่คันนี้น่าขับกว่าเนี่ย
<laughs> จะเอาเหรอ
ไม่เอาดีกว่า
คนละคันเลยนะ
อย่าเลย <laughs> เดี๋ยวดาวขึ้น เนี่ยคนดูอาจจะงงนะครับว่าทำไมรถคันนี้แม่งโคตรเงียบเลยนะฮะจริงๆอ่ะมันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเสียงเกมหรอกครับ รถมันเป็นรถไฟฟ้านะครับมันเลยเบา เสียงแม่งเบามาก
ปรากฏไปแล้วคนดูก็บอกมาควายกูรู้แล้วมึงโง่
<laughs> ทำไมคนดูแม่งโหดจังวะโหดอย่างนี้เรียกโหดเลย hardcore ผาย
ต้องเฟรนลี่
กูกลัวนะเนี่ย
ไอ้บ้าเอ้ยทำไมเรื่องแค่นี้นายถึงไม่รู้และนายนี่จะขับไปไหนให้ตายสิ
ขับตามเส้นเหลืองไง
โอ้ไม่น่าเลย
เอา
ไอ้ข่าวเส้นเหลืองอยู่ด้านขวานายไปไหนเนี่ย
อ๋อเส้นเหลืองข้างล่าง จัดไป เอาทางที่สุดคือตามต้นไม้ต้นไม้ โชว์พระทหารสุดยอด
ได้ข่าวรถซื้อมา150,000
มันก็แค่เศษเงินอะน้ำตาไหลอยู่
โอ้
โอ้ยตายหาแล้ว
ผมก็มีคันเนี้ยซื้อมา150,000แต่งแล้วรวมประมาณ300,000
ทำไมแต่งแพงแพง
จริงๆนะเศษเงินมากเลย
เศษเงินมากแล้วไม่อยาก
ตังค์ที่เหลือในตัวตอนนี้ก็ประมาณ301อ่ะ
303เดี๋ยว301ถ้วนเลยนะ
300เออ301ถ้วนเลย
นี่คือตรงตัวใช่ไหมซื้อกระสุนยังไม่ได้นะ
ซื้อกระสุนสักนัดนี่ยังพอโอเค
ถ้าเกิด
ถ้านัดถ้าลูกสองลูกเนี่ยพอได้
แบบว่ายังไงอะแบบเขาเรียกว่าไงวะซื้อหมวกอะต่อราคาต่อแบบต่อราคาคนขายอายอะ
ต่อราคากระสุนไอ้เหี้ย
เออต่อราคากระสุน พอได้กระสุนมาปุ๊บยิงหัวแม่งเลย
โอ้เอาไปซื้อกระสุน พี่ครับขอกระสุนอันนี้กล่องหนึ่งครับ320
101
301ไม่ได้พี่301ได้ไหมพี่300ก็ได้
<laughs>
ไม่อะ
นี่น็อต
320ก็320
น็อตน็อตน็อตไปซื้อกระสุนไว้
หรือจะเอาลูกปืน
เฮ้ยพี่ตังค์ไม่พอขอติดไว้ก่อนนะเออติดไว้ก่อนเลย เดี๋ยวมาใช้คืนแน่ๆพี่แล้วก็ปืนยิงยิงหัวโป้งนี่มีตังค์คืนแล้วเอ้ยแต่ลืมไปคนตายไม่ได้ใช้ขอแล้วกัน
โป้ง
<laughs> โคตร hardcore
นายเรากำลังไปปล้นนายรอก่อน
ปล้นทำไมหรอ
ชิบหายแล้ว
ไม่ต้องห่วงน็อตรถคันนี้เงียบมาก
ไม่กำลังจะปล้นเรา
รอก่อน
นี่แน่เออ
อือ
แม่งมันบังอาจมากเล่นกับเราอย่างนี้
เฮ้ยน็อตเรามีวิธีหนึ่งนะสนุกสนุก
ไอคนชื่อว่าจัสตินบีนเบอร์นี่ใครวะ
ไปไหน
โทรหาเลสเตอร์ดิ
บีนนะ ฮะ
น็อตโทรหาเลสเตอร์
What's up, pal?
เออทำไมวะ
นะเสร็จแล้วก็กดอันที่สามอะ
ผมเห็นแม่งเข้า GTA ทุกวัน เลย
Okay, going dark. You've got 1 minute.
อ้าว
เลสเตอร์อันที่3 All of the Radar
<laughs> อุ๊ยอุ๊ย พูดเลย
อ๋อสุดเจ๋ง
พูดเลยวิธีเนี้ยโคตรเด็ดเอาไว้ซุ่มยิง คนที่อยากจะฆ่า
กูเปิดวอลแฮกอยู่
แล้วเอาไว้ไอ้นี่ได้ป่ะของไอ้นั่นน่ะซ่อนของได้ป่ะ
ฮะซ่อนอะไร
ซ่อนของ
ซ่อนเนี่ยมันถือว่าซ่อนนะ อุ๊ยโอ้โห
แต่มันจะบอกว่ามีบางคนที่หลุดออกไปจาก minimap
ใช่ใช่
ซึ่งก็ไม่มีใครรู้หรอกว่าใคร
จริงๆอะถ้าเกิดไปเล่นใน map ใหญ่อะที่แบบว่าเป็นเซิร์ฟ public อะ10-20 คนน่ะนะ คือกดไปไม่รู้เลยอะ คือแบบว่าเราสามารถส่งของได้ง่ายๆเลย
ใคร ใครจะมานั่งหา
นั่นน่ะสิ อุ้ยไอตอนที่ว่าเราทำภารกิจเราก็กดบ่อยๆอะ แบบว่าถ้าเกิดรู้ว่าถูกไล่ตามก็กดไอ้นี่ไปเลย
ทะลุกำแพงไม้ไหม
นั่นน่ะสิกำลังพยายามจะชนไอ้นั่นให้แตกอะแต่มันดูเหมือนว่าจะคิดผิดเอานี่ใครเนี่ย โอ้กินโดนัทด้วยเห็นแล้วหิว อยากกินอะ อยากเล่น Final 15 ด้วย
เฮ้ย เฮ้ยเอาโดนัทมาหน่อยขอบใจ
อุ้ย นี่ไงร่วงที่พื้นเนี่ย
โอ้
<sighs>
กูจะตาม
สุดยอดไปเลย
สำเร็จ
ทันละ
สุดยอดไปกลับบ้านนอนกันได้ละ
พา Game น้อยไปลูปมันเด
ไปพอพอพอไม่ถ่ายละ